เออสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชมอะตอมวอตนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิป คิดไปคิดมาทำดีกว่า เจ้านี่คือ จี เอ็ม ที สามสองแปดห้า วี สาม สามจุดสาม ตัวนี้เป็น สามจุดสาม เอ่อ น้องหลายคนมันจะงงในเรื่อง สามจุดสอง กับ สามจุดสาม เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ เอ่อ ถ้ามันเป็น เป็น สามจุดสาม เนี่ย เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ เห็นไหมครับ ปฏิแสงมันสว่างขึ้นที่ขอบ อันนี้จะใกล้แท้มากขึ้น นะฮะ แต่เจ้าตัวนี้มันเหมือนมันมีรอยต่อนิดนึง เหมือนมันจะมีรอยต่อนิดนึง เอ่อ ถ้ามันเป็น สามจุดสาม เนี่ย มันจะย้อนเลข มันจะย้อนเลขไปที่ วาย สอง แอล สาม นะครับ ไม่ต้องทะเลาะกันนะ แต่ สามจุดสาม กับ สามจุดสอง อ่ะ มันต่างกันตรงไหน มันต่างกันที่ตัวสายแข็งครับ สายโรงงานที่สร้าง โรงงานที่สร้างสาย เหมือนจะเป็นโรงงานใหม่ ที ห้า ซี คงเดิมใช้รหัสโค้ดแบบเดิม แต่ว่ารูปแบบการยิง รูปแบบการยิงเลข เลขรหัสเนี่ย มันเป็นคล้ายๆเป็นยิงสองเส้นเล็ก ทีนี้เวลามันมองไกลๆมันจะดูตัวเลขมันเขอะๆ แต่ถ้าคุณเอากล้องส่องเข้าไปอ่ะ เอ่อ ต้องใช้คำว่ามันละเอียดมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กสองเส้น วิ่งตีคู่ไปเป็นตัวเลข แต่ถ้ามันเป็น เป็นการ เป็นโรงงานเดิม เป็นโรงงานเดิม มันจะเป็นรูปแบบยิง ยิงลึกคม แต่ยิงเส้นเดียว ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนโรงงานหรือเปล่านะครับ หรือมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการยิงนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้นะ เจ้าตัวเนี้ย เอ่อ น้องเข้ามา คิว ซี นะครับ กลไก จี เอ็ม ที อ่ะ ที่แนะนำให้ คิว ซี ก็คือชุดเกียร์นี้ ซึ่งมันเป็นชุดเกียร์เข็มลูกศร เนี่ยเวลามันอยู่ในเครื่องมันจะวิ่งประกบกันอย่างนี้อยู่ มันจะวิ่งประกบกันอย่างนี้ แล้วทีนี้มันจะมีตัวนี้ทำหน้าที่ดัน จี เอ็ม ที ดันสไลด์ ดันสไลด์ Hour Jump อีกทีหนึ่ง เอ่อ ปัญหาของเจ้าตัวนี้คือมันมาเขาประกอบมาแบบแห้งๆ เขาไม่ได้เรียงน้ำมันอะไร และด้วยเงื่อนไขตัวแกนกลางมันเล็กมากๆ เนี่ยในรูปแบบของจักรตัวนี้ ถ้ามันเป็นรูปแบบจักรตัวนี้ ถ้ามันเป็น เอส เอส อ่ะ มันจะไม่ได้เป็นแกนแบบนี้นะ อันนี้ต้องบอกให้เข้าใจก่อน ถ้ามันเป็น เอส เอส ถ้าผมจำไม่ผิด มันไม่ได้เป็นรูปแบบแทงทับทิมแบบนี้ เห็นไหมครับ มันไม่ได้เป็นรูปแบบแทงทับทิมแบบนี้ นะฮะ รู้สึกว่ามันจะเป็นแกนยึดแป้น เป็นแกนยึดแป้นแล้วเอาจักรเนี่ยเสียบลงไป ก็คือมันเป็นรูปแบบการโกง span รูปแบบการโกง span แต่ถ้ามันเป็น DANGDONG เนี่ย มันจะวางสัดส่วนมาตามแท้ทุกอย่าง จากที่ผมสแกนดูผมคิดว่ามันน่าจะตรงแท้ทุกอย่าง เพราะว่า DANGDONG ปกติเขาไม่โกง span ปกติ DANGDONG เขาไม่โกง pattern ของเกียร์นะครับ เพราะว่าผมจับมาหลายรหัสแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สี่หนึ่งสามศูนย์ สี่หนึ่งสามหนึ่ง เอ่อ สามหนึ่งแปดหก สามหนึ่งสามห้า สามสองสามห้า ผมจับมาหมดแล้วของ DANGDONG ของ เอส นะฮะ มันมีความแตกต่างกันเรื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะเทียบให้ดูระหว่าง มันมีน้องหลายคนตอนนี้ คือตอนนี้ผมทำคลิป Datejust ออกไปแล้วมันมีกระแสออกมาก็คือ น้องบางคนมันเกิดอาการสับสนว่าตกลง Keen กับ VSF อ่ะ มันควรเล่นอะไรดีนะฮะ คือมันจะซื้อที่ไหนผมไม่รู้นะ แต่ว่ามันชอบมาถามในกลุ่มนะครับ เราก็บอกว่าบางทีผมมุมมองที่ผมอธิบายไปอ่ะ มันเป็นรูปแบบความคิดของผม นะฮะ ในรูปแบบความคิดของบางท่าน เขาอาจจะไม่ได้คิดแบบผม ผมไม่ได้แกนกลางโลกนะ ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฮะ ผมไม่ได้มาคิดว่าให้คนที่คิดต่างกับผมคุณผิด มันไม่มีคำว่าผิดคำว่าถูกนะ คุณจะคิดแบบไหนคุณก็คิดไปนะฮะ คุณจะมองว่า Keen ดีกว่าแม้มันเป็นเครื่อง เอส เอส ก็ตามใจคุณเลยครับ เงินคุณเป็นคนซื้อผมไม่ได้สน นะฮะ แต่ที่ผมบอกอ่ะ ผมแนะนำ ผมแนะนำใน ใน คือผม ผมมองว่าจุดสำคัญที่ผมจะโฟกัสก่อนก็คือมันต้องเป็นเครื่อง ฉะนั้นแล้วการที่ในการหนึ่งเรือนเครื่องไม่แข็งแรงอ่ะ ผมก็เลยมองว่ามันด้อยกว่าในมุมมองผม ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ความเป็นจริงแล้ว เอา เอาตาของผมเองเลย ถ้าผมมองระหว่างหน้า Keen กับหน้า VSF ในโมเดล Datejust อ่ะเดี๋ยวผมหยิบอันนี้ออกไปก่อนรอแป๊บหนึ่งนะ เออ เราไปกันต่อเลย ควิกๆนะ จะให้เทียบเลยพอดีมันเหลือ Keen เรือนสุดท้าย ซึ่ง เอ่อ พอดีมีลูกค้าหนึ่งท่านแกต้องการหน้าขาวแล้วเขาจะ face off เขาต้องการ face off ให้เป็นสีขาว แต่ต้องการเครื่อง DANGDONG เพราะว่าเขา เขาฟังผมแล้วเขาเชื่อ เขาเชื่อในสิ่งที่ผมอธิบายให้ฟัง นะฮะ ตัวสีขาวหน้าหน้าปัดขาวเนี่ยมันเป็น Keen เอ่อไอคลิปนี้มันจะโฟกัสที่ตัว replica นะครับ ถ้าใครถ้าใครจะ สนใจเรื่องแท้คุณผ่านไปได้เลยคลิปนี้ไม่ต้องดู นะฮะ อันนี้ผมจะโฟกัสแค่ตัว replica ในโมเดล Datejust สี่สิบเอ็ดมิลนะ นะฮะ เนี่ยตัวซ้ายคือ Keen นะครับ เหลือตัวเดียวในมือ วันนั้นที่เอา Keen มาเนี่ย ด้วยเงื่อนไขคือหน้าปัดขาว Datejust อะในตลาดแม่งน้อยมาก มีน้อยมากๆ แล้ววันนั้นพอดีผมสั่งออเดอร์ ซึ่งจริงๆแล้ว ผมสั่งออเดอร์ผมต้องการหน้าปัดขาว ผมสั่ง VSF ไป แต่ปัญหามันได้ Keen มา ได้ Keen มาเป็นหน้าปัดขาว ซึ่งผมโอเคนะ ถ้าคุณเทียบถ้าคุณเทียบจากหน้าปัดเนี่ย เรามองกันแค่เอ่อ สมมาตรเทคอะ มองกันแค่สมมาตรเทค ถ้ามองที่สมมาตรเทคอย่างเดียวอะผมมองว่า Keen มันทำได้สวยเลยหน้าปัด Keen มันทำได้สวยเลยหน้าปัด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบล็อกเทคบล็อกสกรีนของโรงงาน Keen กับ VSF ผมต้องบอกคุณว่าบล็อกเขาต่างคนต่างแกะนะครับ มันไม่ได้เป็นบล็อกออนะ มันไม่ได้เป็นบล็อกออเพราะว่าจากที่ผมเห็นตรงนี้ เอ่อ ช่องไฟของฟอนต์มันไม่เหมือนกัน นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่มองเห็นก็คือโลมันมาสีมันมาเทียบเท่าเจนทั้งคู่เพราะว่ามันเป็นยานแม่ทั้งคู่ ตัวซ้ายเป็น Keen เห็นนะโลโก้ Keen นะฮะตัวขวานี่เป็น VSF เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นหน้า Green Mint นะฮะ ถ้าพูดถึงความเนฟในการประกอบงานมา เอ่อช่างฝั่ง Keen เหมือนเขาจะเคลียร์กว่า ช่างฝั่ง Keen เหมือนเขาจะเคลียร์จะเคลียร์กว่านิดนึงเขาจะเก็บรายละเอียดได้ดี VSF ไม่ได้แย่นะ แต่ตอนนี้ VSF มันแยกเป็นสองโรงงาน VSF ตอนนี้มันแยกไปไปเป็น SBF ด้วยก็คือทำโมเดล Daytona ซึ่งเร็วๆนี้น่าจะมี GMT ผมมองเร็วๆนี้น่าจะมี GMT ด้วยนะฮะของ SBF นะฮะขออนุญาตดูดฝุ่นออกก่อน นะฮะ ถ้ามองไปที่เลนส์ เทียบกันระหว่างเลนส์ถ้าพูดถึงหน้าเนี่ย หน้าถ้าคุณมองรวมๆเนี่ย หน้าถ้าคุณมองรวมๆเนี่ยหน้า Keen มันจะดูดี มันดูดีดูชัดเจน หมุดเข็มสวย ถ้าเราพูดถึงตัวหมุดเข็ม ดูแทบจะไม่ต่างกันแต่ถ้าพูดถึงความคมของหมุดเข็มผมมองว่า Keen ดูใกล้แท้มากกว่า นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมองที่ตัวเรือนรวมทั้งหมด มองที่ตัวเรือนรวมทั้งหมด ผมจะมองว่ามิติของเคสอะตัว Keen มันเบ่ง อ่ะคุณมองเอง อันนี้คือผมผมผมสังเกตด้วยตานะครับ เอ่อสมมาตรของตัวเรือนด้านข้างอะตัว Keen มันจะเบ่ง ตัว Keen จะเบ่งกว่า VSF ทีนี้ก็เดี๋ยวหลายคนจะมางงมาตั้งคำถามกันว่า แล้วมิติเคสตัวไหนมันใกล้แท้มากกว่ากัน ผมต้องบอกว่า VSF ใกล้กว่านะ มิติเทคของตัว VSF เนี่ยตรงแท้มากกว่านะครับ คุณสังเกตด้านข้างเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมปิดไม่ไม่ยงเข้าไปนะ นะฮะ บางคนอาจจะมองว่าอ่ะหน้ามันสวยก็ใช่ มันจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันอะ มันจะมีบางจุดที่มันดูดีกว่าอย่างหมุดเข็ม Keen ดูดีกว่าชุดเข็ม Keen ดูดีกว่าแต่ถ้าคุณ ถ้าคุณมองที่มิติเทค ผมกลับมองว่าตัวเรือนของของคีนมันดู มันดูบานๆอ่ะ ตัวเรือนของคีนมันดูเป็นสมมาตรจัตุรัส แต่ว่าถ้ามันเป็นของ VSF เนี่ย มันจะมีความชัดเจนในช่วงยาวขา เห็นไหม คือ Datejust ตัวตัวแท้ผมจับในมือค่อนข้างบ่อยไง ผมจะคุ้นตามากกว่ากับแบบนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันด้วยตัว ตัววัดนะ คือเรามองด้วยตาเรารู้สึกอย่างนั้น แต่ทีนี้เวลา เวลาวัดจริงมันจะเท่าหรือเปล่าหรือไม่เท่า ผมไม่รู้ว่าไหนเท่ามากกว่ากันนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมพยายามวัดให้มัน ยุติธรรมที่สุด อ่ะสี่สองเจ็ดนะครับ สี่สองเจ็ด สี่สองหก มันมองกว้างกว่า แต่เวลาวัดจริงอาจจะเท่ากันได้ นะฮะ สี่สองสี่ เห็นไหม ก็ผมมองด้วยตาผมว่ามันเบ่งกว่า เห็นไหมฮะ อันนี้สี่สองสี่ วัดจากคลาวไปถึงข้างตัวเรือนอีกข้างหนึ่งนะ นะฮะ ฉะนั้นแล้วใครมี Datejust ในมือก็ถ้าคุณมีตัววัดด้วยคุณวัดที เพราะผมมองว่า VSF มันใกล้กว่า ทีนี้แล้วเราเรามาวัดกันที่ขาดีกว่า เรามาวัดกันที่ขาสู่ขา จริงๆวันนี้ผมเดี๋ยวผมต้องยกหน้า เดี๋ยวผมต้องยกหน้าคีนขึ้นมา เดี๋ยวผมจะให้คุณดูด้านหลังด้วยว่าคีนเนี่ย เอ่อ มันจำจำมาเป็นลูกไข่หรือเปล่า ถ้ามันจำมาเป็นลูกไข่ก็คือมันทำเหมือนแท้ด้วยนะฮะ ก็คืออย่างน้อยหน้าปัดก็ทำมาเหมือนแท้ นะ จากขาสู่ขาสี่เจ็ดสอง นะฮะ แต่ถามว่าหน้าปัดคีนหน้าหน้าปัด VSF เบ้าเดียวกันไหมลงกันได้ไหมลงกันได้เลยนะฮะ แข้งด้านในฟอร์เจนด้วยกันทั้งคู่นะฮะ สี่เจ็ดสอง อ่า ด้านขาเท่ากัน เห็นไหมครับ ตัวเรือนเนี่ยมันดูบวม ตัวเรือนด้านข้างเนี่ยของคีนมันดูบวมกว่า แต่ถามว่าถ้าเอาความรู้สึกแบบว่าเอาความชอบส่วนตัวเลย เอาความชอบส่วนตัวเลย ในโครงสร้างในลักษณะอย่างนี้ เอาแบบไม่ไม่ได้สนว่าจะเหมือนแท้หรือเปล่านะ ผมมองว่าคีนทำสวย <laughs> นะ โดยส่วนตัวผมมองว่าคีนทำสวยนะ สัดส่วนสัดส่วนของสมมาตรของตัวเรือนที่แม้มันจะดูบวมๆเนี่ย มันมันดูสวยไง คือมันดูสวย แล้วก็ เอ่อ จากที่มองตรงนี้การขัดฟุต การขัดฟุตเนี่ยของคีนน่ะมันดูมันดูเล่นแสง แต่ตัวแปรคือสำหรับคนที่เล่นตัวเลฟเนี่ย ที่เป็น top top แล้วอยากให้มันดูแท้มากขึ้น สุดท้ายขอบมันต้องเปลี่ยน เพราะขอบมันต้องใช้ ดับเบิลยู จี แทนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนขอบให้เขาด้วย อ่าเดี๋ยวผมพยายาม quick ๆให้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นสอง cut นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าออกมาดูด้านหลังให้ ก็คือใส่ขอบ double plate วางขอบ double plate ลงไป เห็นไหมครับ มันจะดูเหลือง เพราะว่าตัวแท้เนี่ยขอบมันเป็น ดับเบิลยู จี เห็นไหม ขอบบนมันจะดูเหลืองกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมเดล VSF หรือโมเดล Keen ก็แล้วแต่เนี่ย นะฮะ ก็สรุปสรุปแบบตรงนี้สรุปแบบเอ่อตัดจบให้เลยนะ คุณต้องการให้มันมันเป็นหนึ่งหนึ่งแท้จริงตัวเรือน วี เอส เท่ากว่า แต่ถ้าคุณต้องการเอ่อดูแล้วสมมาตรมันสวย คุณก็เล่น Keen ไป แต่ Keen เนี่ยผมมองว่ามันเบ่งข้าง นะฮะ เดี๋ยวผมตัดเอ่อผมตัด cut นี้ ผมตัด cut นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะนานเกิน เดี๋ยวผมจะถอดหน้าละ ผมจะถอดหน้ายกหน้าขึ้นมาให้ดูนะ แค่นี้ก่อน อ่ะผมเทียบให้ดูแบบ quick ๆเลยนะ ก่อนอื่นเรามาดูที่สาย ตัวซ้ายเป็น Keen ตัวขวาเป็น VSF เห็นไหมครับ สังเกตว่าความสะอาดอะถ้าพูดถึงดูดูสะอาดตา เอ่อตัว Keen อะเนื้อโลหะดูสะอาดตากว่า แต่ถ้าพูดถึง ความแข็งแรงของโลหะเอ่อผมไม่แน่ใจนะ แต่เอาแน่ๆเป็น span span เดียวกัน เป็น span case crank case เหมือนกันนะรูปแบบขาล็อกแบบเดียวกัน นะครับ แล้วก็สปริงน่าจะเป็นอนะฮะ ตัวขวา วี เอส ตัวซ้ายเป็น Clean นะฮะ ทีนี้เราไปมองที่ฝา นะครับ เห็นไหม สองสี่แปดศูนย์ด้วยกันนะฮะ แล้วก็บล็อกเทค บล็อกโลโก้ใต้ฝาเหมือนกัน เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันเลย นะฮะ ระยะเกลียว ระยะเกลียวเหมือนดู VSF จะมีรอบเกลียวเยอะกว่า นะครับ ถ้าจากที่มองตรงนี้นะ เหมือน Keen จะประหยัดเกลียวไปนิดนึง นะฮะ ก็คือตัว VSF แข็ง VSF มันทำดูแข็งแรง นะฮะ ทีนี้ไปดูที่เครื่อง ตัวซ้ายคือ DANGDONG เห็นไหม DANGDONG ในรุ่นนั้นมันทำขาหลบไปข้างใน นี่ เห็นไหมครับ เป็นโคลนไหม อันนี้กล่าวเป็นโคลนได้ แต่ปัญหาคือมันโกง span เกียร์ นะฮะ เห็นไหมตัวขวาเป็น VSF ตัวขวาเป็น VSF ตัวซ้าย เอ้ย ตัวขวาเป็น DANGDONG ตัวซ้ายเป็น เอส เอส Shanghai นะฮะ โครงสร้างของรูปแบบเวลาคุณเปิดมองอ่ะ คุณเปิดมองเนี่ย เอส เอส เนี่ย มันจะปั๊มเหมือนแท้ชัดเจนเป๊ะๆทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ กลไกดูแท้ทุกอย่าง ขา stud ขา slow เป็นหลบด้านใน เอาไม้สะอาดสะอาดหน่อยดิ อ่ะ อันนี้ นะ เห็นไหม stud ไปยึดไปหลบด้านใน เพื่อจะทำให้ดูเหมือนจริง อันนี้ทำขาหลอกไว้ ซึ่งถ้ามันเป็นตัวแท้เนี่ย มันจะยึดขาใหญ่ที่ stud ตัวนี้ แล้วมีมีน็อต stud ด้านข้าง นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งนี่คือมันเป็น blue spring hair เอส เอส วาง blue spring hair มาให้ เอ่อ DANGDONG DANGDONG ไม่ไม่เจตนาจะหลบอะไรนะ ไม่ได้สนใจจะเหมือนตรงนี้นะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตรงนี้คือไอ้นี่สปริงซูเปอร์แมนจริง นะครับ แล้วก็ขา stud เขาไม่หลบเลย ก็คือตั้งไว้ข้างนอก อันนี้เซ็ตง่าย ข้อดีคือ beat error ไม่มา ข้อดีของการวาง stud standard แบบนี้โดยโดยไม่ไปไม่ไปหลบมุม ไม่ไปทำการหลบหลบองศา หลบหลบตาอย่างเงี้ย เอ่อ beat error มันจะไม่มา การ set center ของแก้วปัดจะง่าย แต่ตัวนี้ทำขา stud มันหลบตรงนี้ ขาไอสปริงซูเปอร์แมนเป็นสปริงหลอก เห็นไหมครับ สปริงซ้อนกันด้านใน ถ้วยทับทิมด้านในตัวจริงอยู่ด้านใต้ ไอตัวนี้ดูเหมือนแท้ อันนี้ดูเหมือนแท้ ดูเหมือนแท้เวลาถ้าไม่ถ้าคุณไม่ไปสังเกตตรงนี้นะ แต่ถ้าคุณไปสังเกตตรงนี้มันก็ดูไม่แท้อยู่ดีนะฮะฉะนั้นแล้วเอ่อทำมาหลบตรงนี้มันมีข้อเสียคือ beat error มา beat error มานาฬิกาของ เอส เอส เกือบทุกตัว beat error มาหมดนะครับ บางคนจะงงว่า beat error มาได้ยังไง ปัญหาตัวแปรมาจากไอ้ตรงองศา องศาการย้ายย้ายหัว stud ใหญ่อะหัวหัว stud ใหญ่ซึ่งปกติแล้วอ่า basic stand ก็ทำมาตรงนี้ เสร็จแล้ววางแก้วปัดทิ่มไปด้านนี้ แต่ปัญหาคือเมื่อตัวนี้เอาแก้วปัดทิ่มไปด้านนี้ แต่ทีนี้มาหลบมุมสายใยหลบมุมสายใยด้วยการมาหลบตรงนี้ ก็กลายเป็นการตั้ง center มันไม่ถูก การตั้ง center มันเกิดอาการคลาดเคลื่อน beat error ก็มานะครับ วงสวิง แรงตีของเครื่อง เอส เอส อ่ะจะสูงกว่า amplitude ของ เอส เอส จะสูงกว่า เวลาเราเช็คกับ multifunction อ่ะ ตัว เอส เอส เนี่ย amplitude มาสูง ถ้าบิดลานเต็มๆเนี่ยวิ่งขึ้น สามร้อย เลยก็มีบางตัว เคยเจออยู่ แต่ถ้าเป็น DANGDONG เนี่ย ค่า amplitude มันจะนิ่งอยู่ที่ประมาณ สองสองห้า เคยเจอสูงสุดที่ สองสี่ห้า นะครับ ไม่มีสูงกว่านั้นนะครับ เพราะว่าแรงสวิงของใบมันไม่เท่า แรงสวิงของใบมันไม่เท่ากัน อันนี้ผมน่าจะมีว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีการ ทดเกียร์จักรไม่เท่ากัน ฉะนั้นแล้วจักรของสองโรงงานนี้ใส่ข้ามกันไม่ได้นะฮะ อ่ะผมตัดแค่นี้ก่อน อ่ะดูมันช็อตๆนะ ดูแข้งเอ่อแข้งทางด้านในการเซาะร่องเหมือนแท้ด้วยกันทั้งคู่ นะครับ มีการเซาะชั้นร่องเอ่อเซาะชั้นแพนเค้กเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ แต่ดูจากด้านหลังก็จะมองคีนเบ่งกว่า เห็นไหมตัวเรือนคีนมันดูเบ่ง นะฮะ อ่าทีนี้เราตัวเรือนหลบไป ตัวแปรของเครื่อง DANGDONG กับเครื่อง เอส เอส ดูไปที่แกนไข เห็นไหมครับ แกนไขในตรง pattern เกียร์สามสอง สามห้าจริงๆคือตัวขวานะครับจำไว้นะครับทุกที่ผมเทียบทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็น จะเป็นช็อตไหนก็แล้วแต่ ถ้าผมเทียบทุกชิ้นตัวขวาคือ DANGDONG นะฮะ ตัวขวาคือ DANGDONG ตัวซ้ายคือ เอส เอส นะฮะเห็นไหมฮะ ตัวซ้ายมันโกงเกียร์ ตัวซ้ายเป็นเครื่อง เอส เอส ซึ่งมันโกงมันโกงรูปแบบเกียร์มันแปลงมาจากสามหนึ่งแปดหกเห็นไหมฮะ มันเป็นแกนไขแบบเก่าแต่ตัวนี้มันเป็นแกนไขสองบ้อง เห็นไหมฮะ ถ้ามันเป็น movement call สามสองสามห้า แกนไขที่ถูกต้องคือแบบนี้นะ นะฮะอันนี้คือแกนไขของ DANGDONG แกนไขของสามสองสามห้าจริงๆตรง pattern นะฮะระยะตรงใส่แท้ได้ นะ ถ้าตัวซ้ายเนี่ย เอส เอส ใส่ไม่ได้ อันนี้ใส่ได้เอาไปใส่สามหนึ่งแปดหกก็ได้นะเพราะมันเป็นมันเป็นมันเป็นชุดแกนไขของสามหนึ่งแปดหก movement นะฮะมันข้ามมามันแค่ face off face off ของเอ่อหน้าหน้าสะพานอ่ะ น่าจะมีการแปลงหน้าสะพานให้มันดูเหมือน สุดท้ายเราไปดูเครื่อง โครงสร้างหน้าการยึดเหมือนกัน เห็นไหมฮะ การยึดเหมือนกันนะครับ มีรูปแบบการล็อกเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูหลังหน้ากันดีกว่าอันนี้สำคัญโคตรพีค อ่าสุดท้ายเรามาจุดโฟกัสจุดซ่อนเร้นที่ user ทั่วไปไม่มีทางเห็นมันก็คือ ด้านหลังหน้าปัดนะครับแต่ก่อนจะไปดูด้านหลังหน้าปัดเรามาดูที่ เอส เอส จำไว้นะครับฝั่งฝั่งขวาจะเป็น วี เอส ฝั่งซ้ายก็คือ วี อาร์ หรือ เอส เอส นะฮะ เห็นไหมครับรูปแบบเกียร์ไม่เหมือนกัน นะครับ ต่างกันตรงไหน ผมจะจับยังไงดีวะ ผมก็ไม่อยากจับเยอะเพราะว่า ต้องเร็วด้วยเดี๋ยวคลิปแม่งยาว จริงๆไอไฮไลท์การเทียบแบบนี้ผมไม่เคยคิดจะทำเลยเพราะว่า มันวุ่นวาย นะฮะ มันดูวุ่นวายผมจะจับยังไงดีวะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะให้ดูอย่างนี้นะครับวางนิ่งๆอ่าเราสังเกตนะ เอ่อเวลาเรามองภายนอกอ่ะ เอส เอส มันก็ดูเป็นโคนนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองไม่เห็นมองเห็นว่ามันไม่เหมือนกันละแน่ๆเลยก็คือ เอ่อตัวจักรปัดวันที่เห็นไหมครับ โครงสร้างของจักรปัดวันที่ไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะ ไม่เหมือนกันด้วยเงื่อนไขอะไรด้วยเงื่อนไขตัวนี้มันไม่ได้แปลง pattern ครบ pattern เกียร์ตัวนี้มันโกง เอส เอส มันโกง span มันโกงมันสร้าง มันสร้างมันสร้างจำลองชุดหน้ากับชุดหลังมาให้เป็นสามสอง สามสอง สามห้า ด้วยการแปลงเกียร์โยงเกียร์โยงไขตั้งซึ่งปกติสามหนึ่งแปดหกเนี่ยเวลาหมุนตั้งเข็มจะหมุนขึ้นหน้า หมุนขึ้นหน้าอย่างนี้เข็มก็จะขึ้นหน้าแต่เจ้าตัวนี้เมื่อมันแปลงเกียร์โยง มันต้องหมุนอย่างนี้เข็มจะขึ้นหน้า นะครับหมุนอย่างนี้เข็มจะขึ้นหน้าแต่ปัญหาคือ pattern กลาง pattern ชุดเกียร์กลางของมันทั้งหมดเนี่ย เอส เอส เนี่ย มันสร้างมาจากสร้างมาจากสามหนึ่งแปดหก สร้างมาจากสามหนึ่งแปดหกด้วยอะไรคุณดูจากปัดเนนจาจากปัดวันที่เขา นะฮะ เห็นไหมฮะ จากปัดวันที่เขาเป็นรูปแบบดาว จะปรับวันที่เข้าเป็นรูปแบบดาวเห็นไหม มันยังเป็นเหมือนสามหนึ่งสามห้าอยู่เลย นะฮะ แต่ถ้ามันเป็นสามสองสามห้าแท้ๆ โครงสร้างจากปรับวันที่มันจะเป็นแบบนี้แล้ว เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้แล้วผมลืมมองกล้องเมื่อกี้เบลอร์ป่าวะ เห็นไหมมันจะเป็นตัวสี่สี่ขานะฮะและโครงสร้างของจักรดีด นะฮะ ทั้งหมด รวมถึงการวางสกรูน็อตยึดสะพานเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ ถ้ามันเป็น เอส เอส สามสองแปดห้ามันยึดสกรูแค่สี่ตัว แต่ถ้ามันเป็น DANGDONG บริสุทธิ์เป็น pattern ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันยึด pattern ยึดสกรูห้าตัวแล้วก็เป็น pattern แท้ นะฮะ เช่นนั้นแล้วจานวงจานวงวันที่ที่โดนแปลงโดย เอส เอส ผมต้องบอกตามตรงแล้วผมไม่แน่ใจผมว่ามันไม่เท่า ผมว่าโครงสร้างขามันไม่เท่ากัน หรือต่อให้โครงสร้างขาเท่ากันเส้นรอบวง dimension เท่ากันผมก็มองว่ารูปแบบการสับมันไม่ตรง เช่นนั้นแล้วถ้ารูปรูปแบบสับมันไม่ตรงรูปแบบสับมันไม่ตรงด้วยเงื่อนไขเลยรู้ไหมรูปแบบขาเตะมันอยู่คนละมุม เห็นปะถ้ามันเป็นสามหนึ่งแปดหกเนี่ยรูปแบบขาเตะมันจะเหมือนสามหนึ่งสามห้า แต่ถ้ามันเป็นรูปแบบขาเตะมันเปลี่ยนองศามาที่ตรงนี้ถ้ามันเป็น pattern แท้สามสองสามห้าฉะนั้นแล้วองศาของการสกรีนจานวงอ่ะ มันจะอยู่องศาไม่ตรงกัน ฉะนั้นแล้วการที่คุณ ถ้าคุณเอาผมสมมุติยกตัวอย่างคุณเอา Dead Will Gen เอา Dead Will Gen มาใส่ เอส เอส คุณจะใส่ไม่ได้หรือคุณอาจใส่ได้แล้วมันดีดได้แต่ปัญหาคือวันที่มันจะอยู่ไม่ตรงเลขสาม นึกภาพออกนะอันนี้คือจุดสำคัญ จุดสำคัญสุดท้ายก็คือหน้าหลัง เป็นยานแม่ไหม คีนสมเป็นยานแม่ไหมอ่าการยึดม้ามีลูกไข่ การยึดม้ายึดในรูปแบบลูกไข่แต่ดูเหมือนเป็นลูกไข่หลอกว่ะ นะฮะเพราะดูรูปแบบลูกไข่มันดูเล็กๆยังไงไม่รู้ เห็นไหมลูกไข่มันดูเล็กกว่า ยึดลูกไข่แบบแท้แต่ทีนี้ต้องถามว่าอันไหนเป็นเหมือนหน้าแท้มากกว่ากัน วี เอส เอฟ ครับ วี เอส เอฟ ขามาร์คทำตรงแท้ทุกอย่าง เพราะว่าเทียบไปแล้วคลิปก่อน ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปก่อนย้อนกลับไปดูนะฮะเพราะว่าคลิปก่อนผมเอาหน้า วี เอส เอฟ คว่ำมาดูกันหน้าเจน รูปแบบยึด mark ของตัว วี เอส เอฟ ทำเท่าแท้เป๊ะๆแถมทำหลุมหลบทับทิม ทำถ้วยหลบทับทิมเหมือนแท้ทั้งสองจุดเลยยกเว้นอ่าตำแหน่งนี้ก็ทำด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าคีนเห็นไหม โบเบครับ หน้าคีนไม่มีอะไรเลย สาวกคีนไม่ต้องน้อยใจนะฮะมองหน้ายังสวยอยู่ มองหน้ายังสวยดูดีกว่า วี เอส เอฟ หรือบางคนจะมองว่าโอ้ย วี เอส เอฟ มันสู้คีนไม่ได้หรอกอ่าเรื่องของคุณเลย เรื่องของคุณเลย ผมเป็นคนมองชิ้นต่อชิ้นนะฮะ ผมเป็นคนมองชิ้นต่อชิ้นเช่นนั้นแล้วผมให้สรุปให้คุณชัดเจนตรงนี้นะครับว่า ถ้าคุณจะเอานาฬิกา Datejust ในร่าง replica ที่เป็น top ที่มันเป็น top หนึ่งหนึ่งใน replica จริงๆเอ่อเล่นคีนไม่ได้ เพราะว่าคีนเป็น เอส เอส แต่ว่า วี เอส เอฟ นะฮะลงแท้ได้ทุกชิ้น ชัดเจนจบปิ๊งนะครับ ตามนี้ ปกติจะไม่มีโปรเจกต์การเทียบ วี เอส แบบนี้ให้ดูเป็นชิ้นๆนะฮะ แต่บังเอิญว่า ไอ้คู่นี้มันเป็นงาน คู่นี้มันเป็นงานของ user หนึ่งท่านที่เขาต้องการหน้าขาว แล้วตอนนี้หน้าขาวมันขาดตลาดมากนะฮะ ผมก็ ให้ดูจะๆไปเลยตรงนี้นะฮะ ชัดๆร่วมกัน ที่เอ่ยอ่ะไม่ได้ไม่ได้มา นั่งมโนนั่งเทียนคิดนะ ไอ้ที่เอ่ยมาตลอดเวลา ตลอดเวลาที่ทำช่องเนี่ย พูดจากสิ่งที่เห็นทั้งนั้นเลยนะฮะ ฉะนั้นแล้วอยากเชื่อก็เชื่อ ไม่อยากเชื่อ คุณจะเชื่อใครคุณก็ไปเชื่อ นะฮะ ผมไม่สนไม่ได้เรื่องผมนะฮะ โอเคนะครับ ก็ มีอะไรต่อไหม ถ้าไม่มีอะไรต่อก็จบแค่นี้เลย เดี๋ยวต้องรีบทำงานนะฮะ พอดีงานมันรออยู่เยอะมาก มัวแต่มาบ้าน้ำลายอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ขอตัวทำงานก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม